หมอลำเสียงวิหก หมอลำที่ถูกจับตามองที่สุดแห่งปีนะครับผมจนได้ฉายาว่าเป็นม้ามืดแห่งปีเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหมอลำเสียงวิหกปีนี้เขาลงทุนแบบว่าเยอะมากแล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาเปลี่ยนแปลงขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
จนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในโซเชียลนะครับว่ากระแสน่ะเสียงวิหกปีนี้มาแรงมากๆแต่กระแสอีกฝั่งหนึ่งที่เห็นต่างก็เป็นกระแสตีกลับมา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ขอชื่นชมในผู้บริหารของหมอลำเสียงวิหกอย่างบอสนกพงศกรกับบอสนุนะครับที่
ค่ะ
น้อมรับทุกคำติชม เอาคำติชมตรงนี้กลับมาพัฒนาวงให้คือต่อยอดวงให้ดีขึ้นไป
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า บางทีเราอาจจะคิดว่าเราก็ทำดีแล้วแหละ 100%แต่
ค่ะ
ในมุมหน้าเวทีมีบางคนที่อาจจะเห็นต่างบ้าง
อือฮึ
บอสก็ได้นำคำตรงนี้ คำติชมตรงนี้เอามาพัฒนา
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันมีจุดบอด เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ
100% เชื่อว่าเสียงวิหกทำได้ครับ
อือฮึ
เพราะว่าเห็นหลายๆโพสต์เนาะ
อืม
อย่างมาสะดุดโพสต์วันนี้เลยของหมอลำเสียงวิห่กของบอสนกพงศกรได้โพสต์ว่าอย่างนี้ครับ
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะบอกว่าเสียงส่วนหลายกะว่ามวนจังสี่ล่ะครับ โคตรมีกำลังใจเลยติแน่ก็เอาเป็นครูย่องแน่ก็อย่าเหลืองสำหรับผมมันดีขึ้นจากปีที่แล้วก็พอใจละครับเมื่อแรงวัดสากำแพงใหญ่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษมามวนน้ำกันนะคร
อืมั
บนี่
และแคปชั่นนี่ที่เขาเอามาลงนี่
อ่า บอกว่าใครว่าเต้ยเสียงวิหกใครว่าเต้ยเสียงวิหกบ่มวนข่อยคือบ่ได้นั่งพัก
บอส อืม
คือนั่งเชียร์คือนั่งเชียร์ฟังล่ำฟังล่ำก็แล้วฟังล่ำแล้วก็เต้นเต้ยมวนคัก
อืม
ความมวนเยินเยิน
อืมอืม
ว่าอย่างนั้นค่ะ
อ่ะ
อืม
ยังไงทีนี้
อ่า ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือพอบอสนกได้โพสต์แบบนี้คือหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็คือมีกระแสที่
อืม
หลายๆอย่างคือมันก็มีมาตั้งนานแล้วแหละ
อืมอืม
สำหรับเสียงวิหกซึ่งก่อนหน้านี้ที่ไปเล่นที่ หมอชิดสอง
อืม
ที่ไม่ใช่หมอชิดสองนะคะที่บอกว่าทำไมเอาเวทีเล็กมาลงอย่างนั้นอย่างนี้
อืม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 
ซึ่งบอสนกก็ได้ออกมาโพสต์แล้วว่าจริงๆแล้วมันก็มีปัญหานั่นแหละแต่น้อมรับทุกคำติชมบอสนกก็จะเอามาปรับปรุงแก้ไขนั่นแหละ
ครับผมก็เชื่อมือเสียงวิหกอยู่แล้ว
อือฮึ
เขาทำได้แล้วทำได้ดีมาตลอด
ค่ะ
เรื่องอย่างนี้พอมีคนติมาอย่างนี้เขาก็อาจจะเก็บมาแก้ไขแน่นอนครับอืม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นเนาะบอสนกที่ได้ไปบอสนุค่ะขออภัยค่ะบอสนุก็ได้ว่าซื้ออะไรนะไฟเขานะที่เป็นเอามาติดใหม่ล่าสุดอ่ะที่หน้าเวทีน่ะที่เป็นไฟฟู่ฟู่ขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ อื ม อ๋อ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 อืมอืม
เห็นไหมซื้อมาแสนกว่าบอสนุบอกว่าซื้อมาปีกว่าแล้วซื้อมาอ๋อยังไม่ได้ใช้เลยเอามาใส่เลยนี่เป็นยังไงล่ะพอ
ยังไม่ได้ใช้เนาะ อืม
มีโดนมีคำติปุ๊บอ่ะเริ่มแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพิ่มขึ้นติดไฟใส่ซะเลยนี่แล้วพอดีได้อาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์มาร่วมด้วยเนาะ
อืม อืม อือฮึ
มาร่วมงานด้วยก็เลยแบบก็ได้
ก็ในเรื่องของแสงสีเสียงเนาะก็เป็นคนขึ้นชื่อคนหนึ่งเหมือนกันที่คุมระบบไฟอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละ ให้โอ้โห ไปดูระบบ lighting ได้หน้าเวทีของเสียงวิหกยายาไปนั่งดูในคลิปนะไปนั่งดูในคลิปโอ้โหเขาเล่นแบบ เขาเล่นเหมือนใน theater จริงเลยนะเธอแบบว่าโอ้โหแบบบึ๊บบึ๊บอย่างเงี้ย
อืม เขาเปิดไฟทุกดวงอะนะแล้วเขาเล่นดีใช
ใช่เขาเปิดไฟทุกดวงบึ๊บ อย่างเงี้ยคือ่ไฟทุกดวงดวงวิ่งหมุนหมดอ่ะคือแบบ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออดีเชียวอืม
อืม แต่ใดๆแล้วก็ปีนี้นะครับหมอลำเสียงวิหกกระแสมาแรงจริงตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ยังไม่เปิดฤดูกาลพอมาถึงเปิดฤดูกาลปุ๊บ
อือหือ จริงจริงจริงค่ะ
กระแสก็ส่วนใหญ่กระแสชื่นชมนะครับว่าหมอลำเสียงวิหกปีนี้ทำได้อย่างออกมาลงตัวแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆอีกหนึ่งวงเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าส่วนเรายังไม่ได้มีโอกาสไปรับชมหน้าเวทีแต่เราชมจากทางบ้านเราก็รู้สึกว่าเขาทำดีกว่าปีที่แล้วจริงๆเหมือนเขาพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเหมือนเขายกระดับวงของเขาขึ้นมาเนี่ยหมอลำปีที่4ทำออกมาได้ขนาดนี้คือถือว่าสุดยอดมากๆคือ
สดสดอืม จริง ใช่ค่ะ จริง
ขอชื่นชมผู้บริหารอย่างบอสนกและกับบอสนุนะที่พัฒนาองค์กรแล้วก็ต่อยอดขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ถือว่าเก่งมากๆอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ รวมไปถึงตัวบุคลากรด้วยที่
ใช่ใช่ใช่ครับ
เข้ามาสู่วงเนี่ยอย่างเช่นน้องอาอายเนาะมีน้องอาอายเข้ามารวมไปถึงน้องดนธนาดลซึ่งค่อนข้างสร้างสีสันมากๆเลยให้กับหมอลำเสียงวิหก
อืม อืม ครับ
รวมไปถึงนางเอกสาวแพรวธิดาด้วย
ครับผม
นางเอกแพรวธิดาปีนี้จัดเต็มจริงๆ
อืม
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คือน้องแพรวธิดาเนี่ยคือได้ทุ่มทุนเลยนะหลายแสนเลยชุดใหม่หมดค่ะหลายแสนเลยค่ะ
โอ้
ซื้อใหม่หมดเพราะว่าน้องแพรวธิดาเนี่ยบอกว่า
อืม
บอกกับทางทีมงานตัวเองนะบอกกับทางผู้จัดการตัวเองว่าช่วยหนูหน่อยว่าหนูจะทำยังไงให้สมกับคำว่าเป็นนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหกที่พี่นกตั้งให้
อืม อืม
ผู้จัดการได้ออกมาโพสต์นะก่อนหน้านี้แล้วก็ได้มีการคุยกันพูดคุยกันตกลงกัน ควักทุนหลายแสนซื้อชุดใหม่ให้หมดเลยของตัวเองให้สมให้ทำให้แพรวนะสมกับคำที่พี่นกตั้งให้หน่อย
อืม อืมฮึ
เนี่ยดูสิแล้วก็วันนั้นก็คือน้องแพรวธิดานะได้พูดในไลฟ์สดนะฮะบอกว่า
ครับ
แพรวน่ะติชมแพรวมาได้นะคะแพรวน่ะจะไม่เป็นน้ำที่เต็มแก้วแพรวจะเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอยู่เสมอคือจะน้อมรับคำติชม
อืมอืมอืม
แพรวจะพัฒนาปรับปรุงไปตลอดไม่ให้แบบว่าให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ครับผม
นี่แหละ
ก็เคยได้ยินคำหนึ่งเหมือนกันที่น้องแพรวก็ได้พูดในไลฟ์สดนี่แหละน้องเคยบอกว่าการที่
ค่ะ
FC แฟนคลับถ้าจะติชมน้องนะครับในเรื่องของผลงานอันนี้น้องน้อมรับคำติชมแต่การที่จะมาติชมในเรื่องของส่วนตัวของน้องอันนี้ก็คือน้องขอ
ค่ะ ฮะ
เว้นระยะห่างตรงนี้ไว้นิดนึงเนาะคนทุกคนแหละครับผมเขาก็อยากมีความเป็นส่วนตัวบ้างในเรื่องของ
ค่ะ
ชีวิตประจำวันหรือความเป็นส่วนตัวของเขาอันนี้เราอย่าไปติเขาเลยแต่ถ้าติที่ผลงาน
ค่ะ อืม
น้องก็ยอมน้อมรับ
ค่ะอืม
น้อมรับทุกคำติชมแล้วจะเก็บมาปรับปรุงแล้วก็แก้ไข
ค่ะ
พัฒนาขึ้นมาแต่หลังจากที่เราได้ดูเราได้ติดตามน้องมาตั้งแต่วันที่น้องก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกเต็มตัววันแรกเรารู้สึกว่าน้องพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก
อืม ค่ะ ใช
แล้วน้องก็สวยขึ้นจากที่เมื่อก่อนน้องก็เป็นสาวหล่อเนาะแต่พอได้รับบทนางเอกมันต้องสวยน้องก็สวยแล้วสวยขึ้นมาก
่ อุ้ย สวยจริงๆสวยมาก
ฤดูกาลนี้สวยขึ้น
มาก
มากๆอืม
สวยแบบสวยสวยไม่สะกดจิตอะค่ะสวยจริงๆสวยมากสวยจริงๆน้องแพรวอะ
อืม ครับผม
หน้าเล็กเอวเล็กแบบโอ้โห
อืมจริง
สวยจริงๆอ่ะแล้วก็อีกสีสันหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้คือลูกจ๋านั่นเองน้องน้องอาอายสกุณาพรต้องบอกว่ามาสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับครอบครัวเสียงวิหก
อื ม ครับผม
รวมไปถึงพี่ชายของเขาด้วยก็คือดนธนาดลซึ่งต้องบอกว่ามาพร้อมๆกันเลยมาพร้อมๆกันเลยทั้งสองคนสร้างสีสันซึ่งตัวน้องสาวเนี่ยก็เหมือนมีพี่ชายเป็นองครักษ์เวลาน้องขึ้นเวทีแล้วพอขึ้นเวทีน้องน้อง
อืม อืม อืม
อาอายเนี่ยก็คือ เห็นคลิปคลิปหนึ่งที่แบบคอยหยิบชิดชงทิชชู่ให้พ่อจ๋าให้ที่พี่ๆทุกคนที่อยู่บนเวทีเนาะเรารู้สึกชื่นชอบแล้วก็ประทับใจตรงนี้ค่ะอือฮึ
อื ม อืม แล้วน้องเป็นคนน่ารักนะพูดถึงว่าถ้าได้ติดตามน้องจริงๆตั้งแต่มาวันแรกเนาะเห็นถึงความน่ารักความสดใสของน้องอะไรอย่างเงี้ยน้องเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนทันมุกด้วยนะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดเห็นน้องแต่งหน้าไอ้แดงแดงๆนะแล้วก็ร้องเพลงนะเออวันนั้นน่ะ
ค่ะ น่ารักไหม
น่ารักดีเนี่ยคือเป็นความน่ารักของเด็กแล้วก็ น้องเป็นคนมีความสามารถด้วยแหละเป็นคนที่น่าส่งเสริมน่าสนับสนุนอนาคตของน้องอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องขึ้นมายืนเป็นนางเอก
แน่นอนค่ะ
แน่นอนจริงๆอนาคตเนาะแต่ตอนนี้น้องก็ยังติดเรื่องเรียนเอยอะไรเอยนะครับถ้ามีเวลาว่างหลังจากเปิดเทอมเนาะน้องก็ค่อยก็จะมีเวลามาขึ้นกับวง
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นี่ก็ต้องรอให้กำลังใจเนาะแล้วก็รอ ชมรอเชียร์น้องกันต่อไปเพราะว่าอนาคตสดใสแน่นอนสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นะครับน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกเนาะฝากเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะครับแล้วอีกหนึ่งคนน้องดนธนาดล
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คนนี้ก็เสียงดีจริงๆชอ
ใช่ค่ะ
บน้ำเสียงของน้องตั้งแต่
อืม
ที่บอสนุอ่ะได้เอามาโพสต์แล้วโพสต์ตามหาว่า เด็กคนนี้คือใครร้องเพลงเพราะมากๆจนบอสนุอ่ะได้เดินทางไปรับน้องมาเองเลยที่บ้านอะไรเงี้ยพอมาขึ้น่เวทีแล้วอะไรแล้วจะหลังจากวันแรกจนมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเออน้องก็เหมาะสม
อ่าฮะ อ่า ใช อือฮึ
คู่ควรกับเวทีหมอลำเสียงวิหกมากๆเนี่ยดาวจรัสฟ้าเนาะที่จะมาอ่ยู่บนเวทีเสียงวิหกอีกหนึ่งคนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อืมใช ใช่ ค่ะนี่นะคะเป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากนะคะเกี่ยวกับเสียงวิหกที่บอสนกได้บอกว่าน้อมรับทุกคำติชมนั่นแหละค่ะเป็นแรงผลักดันแล้วก็บอกว่า
อืม อือฮึ
ทุกวันนี้ขอแค่ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าปีที่แล้วผมก็ค่อนข้างพอใจแล้วซึ่งเราชื่นชอบกับคำนี้จริงๆคือ
ครับ อืม ครับ
ทำให้มันดีขึ้นกว่าปีที่แล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้บอสนกแล้วก็ทีมงานเสียงวิหกด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
พัฒนาผลงานต่อไปค่ะเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วเหมือนอย่างเช่นน้องแพรวธิดาบอกเนาะนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ